วางแผนชีวิตราศีพิจิกฮะก่อนราหูจะย้าย 17 ตุลานี้นะฮะก่อนจากนี้นะครับต้องทำอะไรหรือว่าต้องรออะไรนะครับเราจะได้เตรียมแผนได้ถูกนะฮะเพราะเดี๋ยวดาวราหูเข้าเนี่ยคุณจะเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับเพราะราหูจะเข้าตำแหน่งปุตตะนะครับซึ่งมันจะมีเรื่องของงานโปรเจกต์ใหม่ๆมีอะไรให้ทำมากมายหรือว่าบางทีมีการขยับเขยื้อนเรื่องของตำแหน่งนะครับรวมถึงก็จะมีงานพิเศษหรือว่าจ็อบพิเศษแล้วก็มีรายได้พิเศษตามมานะครับหลังราหูย้ายแต่เดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องของตอนราหูย้ายอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก่อนจะราหูย้ายคุณทำอะไรดีนะครับตอนนี้นะฮะดาวราหูเขาโคจรอยู่ตำแหน่งอรินะครับมาตั้งแต่ ปีก่อนนู้นนะครับราหูเขาเล่นงานมานานแล้วนะครับฉะนั้นราหูเขาอยู่18เดือนต่อ1ราศีนะฮะแล้วตอนนี้เขาอยู่มา17เดือนแล้วนะฮะ คนราศีพิจิกนะครับราหูอยู่อริ มา17เดือนปัญหาก็คือวุ่นวายวุ่นวืออย่างที่เราผ่านมานะครับเขาว่าอริหรืออุปสรรคนะฮะมันก็คือเรื่องที่มันยากๆนะครับอะไรที่เราคาดหวังไม่ค่อยได้สังเกตไหมฮะบางที เรื่องการขยับตำแหน่งเรื่องของความคาดหวังผลงานนะฮะหรือให้ผู้ใหญ่เมตตานะหรือว่าบางทีจะเป็นเรื่องของ จ็อบพิเศษหรือเงินนะครับพิเศษพิเศษที่ ควรจะได้แต่มันไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นแบบนี้ตลอดกาลเพียงแต่ว่าในช่วงดาวราหูโคจรเป็นอริอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีอุปสรรคต่างๆที่แทนที่จะได้แล้วมันก็แคล้วคลาดหรือว่าวืดไปนะฮะแต่พอเดี๋ยวดาวราหูย้ายโอเคมันมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉะนั้นนะฮะ ช่วงจากนี้นะครับอีกไม่ถึงประมาณไม่เกิน เดือนเศษๆนะฮะก็คือ17ตุลาย้ายครับวันนี้คุณฟังคลิปนี้ช่วงต้นเดือนกันยานะฮะ ถ้าคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงงานนะครับเบรกชะลอไว้ก่อนนะครับ หรือถ้าคุณจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามช่วงนี้ครับ ชะลอไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งรีบเพราะว่าจังหวะชีวิตของดาวเดี๋ยวดาวราหูย้ายเนี่ยครับเขาให้ ช่องทางการหาเงินใหม่ๆ เดี๋ยวเขาให้ช่องทางในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มเติมเข้ามาแต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับมันจะมีแรงกระตุ้นให้เราเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะอยากจะเปลี่ยนงานนะครับในช่วงเดือนนี้หรือเดือนหน้าเลยนะฮะบางคนอยากจะเปลี่ยนเรื่องของแฟนก็มีนะแล้วก็บางคนก็อยากจะเปลี่ยนในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆนะครับอยากมีงานพิเศษเข้ามาด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นได้นะครับอย่าเพิ่งรีบลงมือตัดสินใจหรือลงมือทำอะไรในช่วงเดือนนี้นะฮะ รอให้ราหูย้ายก่อนนะครับโอกาสการตัดสินใจพลาดยังมีนะครับในช่วงเดือนนี้ถ้าเรื่องสำคัญสำคัญใหญ่ๆนะ แต่เรื่องทั่วไปไม่ต้องซีเรียสนะฮะเดี๋ยวจะแบบโอ้ต้องทุกเรื่องหรือเปล่าไม่ฮะบางคน ซีเรียสทุกอย่างเลยนะครับจะซื้อนู่นใหม่ซื้อนี่ใหม่หรือว่าอะไรกระจุกกระจิกเอาตามสะดวกได้นะฮะ เพียงแต่ว่าถ้าเราจำเป็นจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญอะไรใหม่ๆใหญ่ๆอันเนี้ยเบรกหรือชะลอไว้ก่อนนะฮะผมยกตัวอย่างว่าอะไรใหม่ๆบ้างนะครับสมมุติว่าคุณจะซื้อของราคาที่แบบสูงๆยกตัวอย่างสมมติว่าจะตัดสินใจซื้อบ้านดีไหมซื้อคอนโดดีหรือเปล่าซื้อรถดีไหมนะครับ ขายบ้านขายรถดีไหมอะไรแบบนี้นะฮะช่วงนี้เบรกชะลอไปก่อนฮะเพราะราหูช่วงนี้มันไปโคจรนะครับอยู่คู่กับดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสมันเป็นดาวแห่งปัญญาแล้วก็ข้อมูลแล้วก็เหตุและผลนะฮะช่วงนี้ราหูมันเล่นทำให้เราไขว้เขวนะครับเหมือนกับ คอมพิวเตอร์แล้วเจอไวรัสนะฮะ เครื่องมันรวนนะฮะโอกาสที่ตัดสินใจผิดพลาดมีสูงโอกาสที่ข้อมูลนะครับต่างๆที่คุณได้มามันเลื่อนหรือคลาดเคลื่อนหรือถูกหลอกถูกโกงหรือบางทีคุณเสียรู้นะครับมีสูงนะฉะนั้น ช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ชะลอแล้วก็หาข้อมูลในสิ่งที่คุณจะทำให้ละเอียดกว่าเดิมนะครับผมยกตัวอย่างสมมติว่าคุณจะ ซื้อ ขายกันนะฮะขายที่สักแปลงนะฮะอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ แล้วในช่วงนี้มีคนมาติดต่อพอดีนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าให้ราคาเท่านี้เลยนะครับแล้วก็บอกเป็นราคาที่สูงมากเลยอย่างเงี้ยนะฮะเราฟังแล้วโอ้มันน่าจะสนใจนะที่นี้ก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับปรากฏว่านะฮะดันตัดสินใจนะฮะขายไปนะครับ พออีกสักเดือนพอราหูย้ายนะครับพฤหัสอยู่เต็มๆแล้วพฤหัสสมองโปร่งข้อมูลข่าวสารมาคุณไปเช็คราคานะฮะคุณขายเขาสมมติขายล้านหนึ่งนะครับ แล้วเราคิดว่าได้กำไรนะฮะแท้จริงเขาไปขายอีกที10 ล้านอย่างเงี้ยนะฮะก็เรียกเสียรู้ถูกไหมฉะนั้นอะไรก็ตามที่ เป็นเรื่องจำเป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญนะฮะถ้ายังไม่รีบ ผมอยากให้รอให้ดาวราหูย้ายขยับไปรอบหนึ่งก่อนก็คือรอให้ย้ายหลัง17 ตุลาเป็นต้นไปนะครับดาวพฤหัสเขาจะอยู่เดียวๆนะครับ โอกาสที่ หาข้อมูลที่แบบข้อมูลจริงนะฮะมันจะมีสูงโอกาสที่จะหาหรือมีคนช่วยเหลือครับในการให้ข้อมูลต่างๆข่าวสารต่างๆที่เป็นจริงนะฮะมันก็จะเข้ามาชัดเจนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดสำคัญถ้ายังไม่รีบร้อนจริงๆนะครับคุณอยากให้ชะลอไว้ก่อนในการตัดสินใจเรื่องสำคัญแต่เรื่องทั่วไปได้หรืออย่างครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะฮะถ้าสมมติว่าคุณจะลงทุนนะครับ มีเงินก้อนจะลงทุนในช่วงเดือนนี้เลย หรือช่วงเดือนหน้าดีนะฮะเอาจริงๆนะถ้าบอกว่าหลัง17 ตุลาดาวราหูย้ายนะครับถ้ายังไม่รีบนะฮะก็อยากให้รอให้มันพ้นเดือนตุลาไปก่อนนะฮะให้ราหูมันเข้ามา สักพักหนึ่งก่อนนะฮะแล้วมันจะเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะครับแปลว่าเอาจริงๆนะคือกันยาตุลาเนี่ยอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่าราหูมันจะย้ายประมาณก็กลางเดือนไปแล้วนะฮะ17นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะไปตัดสินใจเลย18เลยดีไหมเอาไว้ก่อนนะเอาอีกสักนิดนึงนะฮะราหูก็อยู่18เดือนยังมีแรงเยอะในการตัดสินใจนะฮะก็ให้พ้นเดือนตุลาไปก่อนมันจะเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็นะครับต่อมา เรื่องของการ ช่วยเหลือใครนะฮะใครที่แบบมีคนมาขอความช่วยเหลือนะครับในเรื่องต่างๆอันเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ต้องระวังดีๆนะฮะยกตัวอย่าง ยืมตังค์นะฮะอันนี้ตัวอย่างง่ายสุดนะครับ เรียกว่าถ้าเป็นช่วงอื่นๆก่อนๆนะ ก็อันตรายนะฮะแต่พอหลัง17แล้วนะครับตุลานะโอเคแหละถ้าคุณจะตัดสินใจช่วยเหลือใครนะครับแต่บางคนโอ้โหอีกตั้งนานเขาไปไหนตอนไหนแล้วก็ไม่เป็นไรแปลว่าเขาอาจจะมีที่อื่นนะครับแต่อย่างน้อยช่วงนี้ถ้าตัดสินใจ พลาดโอกาสเสียหายสูงมากนะฮะ ถูกหลอกถูกโกงนะครับหรือลงทุนแล้วเจ๊งกระบงนะฮะ หรือว่าตัดสินใจเรื่องสำคัญแล้วมันเลื่อนหรือคลาดเคลื่อนหรือว่าเสียรู้นะครับเพราะว่าด้วยนัยยะในมุมต่างๆที่คุณต้องตัดสินใจนะครับ ชะลอก่อนทำงานตามปกติไปก่อนนะครับคุณมีงานอะไรทำตามปกติไปก่อนเลยไม่ต้องรีบร้อนนะฮะแล้วก็เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครถ้ายังไม่ได้ก็อย่าไปซีเรียสเครียดมากเพราะว่าดาวมันยังไม่เด่นนะครับอาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่ช่วยเหลือได้นะฮะแฟนอะไรพอช่วยเหลือได้นะครับแต่ถ้าคนนอกเหนือจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวสนิทนะฮะ เขาจะไม่ค่อยช่วยนะครับฉะนั้นก็ต้องทำใจอย่างว่าถ้าคุณขอความช่วยเหลือใครในช่วงเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้านะครับ เขายังไม่สามารถช่วยเหลือได้นะฮะ เราก็อย่าไปงอนเขาล่ะนะครับแล้วก็อีกประการครับในเรื่องของการทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายนะฮะตัดแต่งเสริมเติมต่อนะครับฉีดนู่นเอานั่นเข้าไปในตัวหรือเอาบางอย่างออกมาจากร่างกายคืออะไรก็ตามนะฮะ ช่วงดังกล่าวนี้ครับถ้ายังไม่รีบร้อนนะครับเอาไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าดาวพฤหัสก็ยังโคจรวิปริต ราหูมาทับซ้ำเล่นงานต่อช่วงนี้ดาว พุธดาวศุกร์นะฮะก็โคจรถอยหลังนะครับฉะนั้นช่วงนี้ดาวหลายดวงนะครับโคจรมีปัญหานะฮะก็แปลว่าช่วงเวลาแบบนี้ต้องระมัดระวังการทำอะไรเกี่ยวข้องกับร่างกายนะครับ มีโอกาสตัดสินใจแล้วพลาดก็มีนะฮะหรือว่าจะทำแล้วออกมาไม่พอใจก็ได้นะครับก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องสำคัญอะไรที่เกี่ยวข้องกับร่างกาย เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองของเราเกี่ยวข้องกับชีวิต คู่ครองอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้ถ้าสมมุติต้องตัดสินใจแต่งงานเลยดีไหมนะครับอย่าเพิ่งรีบคิดนะฮะเอาไว้ก่อนนะให้ราหูมันเข้ามาชัดเจนก่อนนะฮะแล้วก็อีกประการครับในช่วงนี้ครับถ้าดาวราหูเข้านะครับมาอยู่ในเรือนเรียกว่าตำแหน่งเรือนภพปุตตะนะครับ มันจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะครับแปลว่าเราต้องหนักแน่นละถูกไหมเพราะว่าเรารู้นี่ว่า เดี๋ยวจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่นะฮะ และจะเข้ามาแบบหาผลประโยชน์จากเราด้วยเพราะมันเป็นราหูนะฮะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะพลาดหรือว่าเหมือนกับปล่อยใจไหลไปเรื่อยปล่อยจอยนะฮะเรียกว่าเป็นช่วงที่หลงใหลได้ปลื้มก็ได้หรือว่าเป็นช่วงที่ลองของก็ได้นะฮะเหมือนกับลองที่เอานิ้วไปหยัดปลั๊กไฟเล่นดูสิ มันจะ ทนได้ขนาดไหนอะไรก็ตามนะครับอันตรายนะครับแปลว่าคุณต้องหนักแน่นมั่นคงแล้วก็มี เรียกว่ายังไงดีใครที่ตั้งใจนะครับทำอะไรก็ตามมันต้องหนักแน่นทั้งเรื่องกายใจแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะและความมั่นคงนะฮะแล้วก็อีกอย่างคือระวังเรื่องของการลงทุนและการเงินนะครับโอเคนะฮะพอเห็นภาพนะสรุปคือ อยู่เฉยๆแหละนะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้พ้นเดือนตุลาไปก่อนนะใครที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะแต่ผมยกตัวอย่างคุณจะได้เห็นภาพว่าเพราะว่าบางคนอาจจะไปตรงกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกำลังคิดกำลังตัดสินใจพอดีครับ แล้วคลิปนี้มาพอดีนะฮะเราจะได้รู้ว่าจังหวะเราไม่ได้ไม่ให้คุณทำนะฮะเพียงแต่ว่ารอจังหวะนิดนึงครับ timing เวลาได้ทุกอย่างอุณหภูมิเหมาะสม มันจะเติบโตแล้วประสบความสำเร็จนะฮะแต่ถ้าเวลาไม่ได้ครับมันเหมือนกับคุณปลูกต้นมะม่วงนะฮะแล้ว แบบเห็นมะม่วงขึ้นมาครับยังเขียวๆกลมๆนะฮะมันยังไม่ได้รูปได้ทรงนะฮะยังไม่เหลืองเลยคุณไปเด็ดมาก่อนนะครับมันกินก็ไม่ได้ เอามาใช้อะไรก็ไม่ได้ประโยชน์เสียของด้วยนะครับโอเคนะฮะ ไปแล้วนะครับขอให้โชคดีนะครับแล้วก็ก่อนที่ราหูย้าย ประมาณนี้ คุณจะรอดปลอดภัยแล้วก็ไม่เสียรู้ไม่เสียตังค์ไม่เสียอะไรหลายๆอย่างนะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ